ครับสวัสดีทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะ อยู่กับเกมมือถือ Ragnarok Battle Academy นะฮะ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Ragnarok อีกแล้วครับท่านนะครับขาย ได้เลยนะ อันนี้ขายได้ยาวๆนะ Ragnarok อันนี้เป็นในรูปแบบของ Battle Royale Moba นะฮะ โค้ด Beta Test เนาะ นะครับ ของทาง ฝรั่งนะ ก็อ่ะเดี๋ยว โหลดด้านล่างเอาแล้วกันนะ ผมไปลองเล่นกันดูนะ เดี๋ยวรอแบบ ถ้ามันมีเข้าภาษาไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคครับผมตั้งชื่อตั้งตัวละครนะ ก็ไม่ได้มีแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ตามนี้เลยเราเน้นนี่ หนูน้อยน่ารัก โอเค ไม่ติดซะด้วย ไหวเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ตกบ่าเครื่องนี้ เน่มาแล้ว beta test นะโอเคครับผม
よし、みんな。うん。さて。
นี่เข้าเป็น Novice นะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผม เฮ้ยมีอะไรอ่ะ อ๋อมาถึงแบบ คงจะให้ training ก่อนแหละเดี๋ยวดูแล้วนะเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกันนะ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะฮะเน่ ภาพนี้ผมเอาแบบ smooth นะแบบว่าไม่ได้ปรับให้มันสวยงามเฮ้ยเจอโอ้โห มาถึงเจอเลยเหรอวะ ใจเย็น โอ้หมอมาเป็นทีมมะเนี่ย ไปแล้วครับมี skill วิ่งเร็วด้วยนะเอาไว้หนี แล้วก็ท่านู่นท่านี่นะโอ้โหโดนตามยับเลย ผมต้องไปหาอาวุธก่อนนะเพราะว่าเกมนี้มันเก็บอาวุธแล้วก็จะเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะ เราต้อง เฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ มาดิ โดนลม นี่ โอ้ เยอะแยะไปหมดใครวะเนี่ย หาทีมไม่เจอ <laughs> นี่ทีมอยู่นี่ฮะอันนี้ก็เป็นแมปนะครับผมแล้วก็ I'm here อ๋อนี่สั่ง attack นะ โอเค เลดแดนแม่งเลยอ้าวไอ้หนูโดนโนวิดหน่อยเป็นไงทำไมพลังไม่ลดเลยวะ อ๋อ Match Starting โอเค เราก็งงนะฮะ ว่าทำไมพลังไม่ลดสักทีนะครับผม โอเค มันเป็นแบบรอนะ มาละ เอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เอาแบบขอเป็นสมมุติก่อนนะ เดี๋ยวจะปรับภาพแบบ ที่มันสวย ที่สุดเท่าที่เครื่องนี้ทำได้แล้วกัน มาแล้วฮะ นี่ เข้าไทยจะดีมาก ภาษาไทยจะดีมาก หรือจะเป็น global เลยนะ จะดีมากเลยนะ อันนี้ก็ ยังแค่บางประเทศอยู่นะครับ มาแล้วว่ะ หาเพื่อนก่อน ก็เก็บเลเวลเหมือนเกมทั่วๆไปนะ Moba ใจไฟบิงเหรอ นี่ โอ้ยเฮ้ย จะตายเนี่ย first aid เฮ้ย โอ้โห สู้มอนไม่ได้ บ้าที่สุด โอ้โห คานยับเลย ทำไงทีนี้ <laughs> มีเขตมีวงเหมือนกันนะ ผมพวก Battle Royale เนี่ย เรียบร้อยละ ไม่น่ารอดนะแบบนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ เฮ้ย เพื่อน โอ้โห Help โอ้ เพื่อน เพื่อนไม่ help กูเลย ยังไงวะ โอ้ โอเคครับ ตามนี้ เดี๋ยวว่ากันแมตช์หน้าแล้วกัน น่าจะม้อยเรียบร้อย มีไมค์ให้ด้วยนะ แล้วก็มีมุมมอง แบบนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ โอเค เรียบร้อย เอาดีกว่านะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาล่ะ มาเริ่มกันใหม่นะ แหม โอเค นี่ก็เป็นคล้ายๆห้องโถงนะครับผม หาปาร์ตี้นะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ มี Channel ด้วยนะครับโหเยอะเหมือนกัน นะแล้วก็ มี Emotion นะผมก็แลกกันล็อกมาเลย เย่ๆนะฮะแล้วก็มีเดี๋ยวเข้าไปลุยก่อนเดี๋ยวเราก่อนเข้าไปลุยเดี๋ยวดูนี่ก่อนก็มี shop นะฮะมีพวก บาร์ costume นะ นะครับ เดี๋ยวอ๋อหนึ่งยังล็อกอยู่ที่ว่า มีแฟชั่นมีการ์ดมี material นะมีเงินนะผมก็คงจะเป็นเติมตังค์ นั่นเองนะวันนี้กระเป๋าเราใช่ไหม อ่ะ มีบล็อกเบิร์กอะไรก็เปิดนะครับผมมันก็จะได้ item นะ เนี่ยเอาไว้มี craft ของด้วยจะไม่ผิดเพราะมันเพิ่งสอนเมื่อกี้นะครับ ได้กระเป๋าใบหลังมาเนี่ย มา โอเค เนี่ยไม่มีแบบเปิดทีเดียวนะ ต้องเปิดทีละอันด้วย <laughs> มันเป็น MOBA แนวไหน Battle Royale โอเคต่อมาเป็น Fishing Room ก็เป็นการใส่แต่งตัวแล้วนี่เพิ่งได้มาอันนี้ login นะมันแจก นะครับนี่โบบาโปกันเลยทีเดียวเชียว นะแล้วก็มีอาชีพนะครับนี่ Swordsman จะใส่ไหมนะครับผมแล้วแต่โนวิกเราไม่ใส่ดิ เราใช้ Swordsman เป็นหลัก <laughs> ไม่เกี่ยว เหมือนมีแต่งตัวให้หลายอาชีพอ่ะนะครับเนี่ยเห็นไหม นะโนวิใส่นี่ไป เพื่อมีตีฟมี พ่อค้าแม่ค้านี้อะโคไลท์นะ ก็มีแต่ง เติงเยอะแยะเลย แต่ว่าก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผม โอเคนี่มีหลายชุดด้วยมีหลายสีด้วยเป็นไง ก็ต้องคราฟเอานะครับเนี่ยก็ต้องใช้ของพวกนี้ หาจากไหนนะมันก็ เล่นไปเรื่อยๆแหละนะครับดูแล้ว นะครับ โอเคอันนี้เป็นห้องแต่งตัวนะครับแล้วก็ classroom นะครับผมก็เป็นในเรื่องของการอัปเกรด นั่นแหละอัปเกรดพวกเนี้ย skill นะครับผมนี่ก็มี นี่เป็น beginner novice นะครับก็ อันนี้เป็น weapon info นะครับกดไม่ได้หรอ โอเคนี่ เรานะครับผมจะทำการอัปเกรดนะครับว่า Novice อัพอะไรนะครับ Swordsman อัพอะไรนะมี Knight ด้วย แต่น่าจะในอนาคตหรือเปล่า Archer อัพอะไรเนี่ยไหม SP มันน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรดีมี Quick Upgrade แล้วกัน นี่อันนี้ก็จะแบบเขาก็จะแนะนำมาแบบนี้ นะครับซึ่งเราก็จะ Confirm ไหมอันนี้แล้วแต่หรือจะ reset นะครับก็ได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่ถนัดอันนี้เดี๋ยวผมขอลอง confirm ดูก่อน ชิปนะครับแล้วก็สามารถ reset ได้ ต้องใช้ น้ำยานี่ด้วยนะก็คือประมาณว่า อัพไปแล้วเนี่ยเล่นสายไหนแล้วเนี่ย ก็ต้องเลือกดูนะครับผม อะไรอย่างนี้ นะครับก็อันนี้ ลองคลิกดูแล้วกันเป็นสาย fighter นะครับก็แนวๆนี้ อันนี้ผมก็ลองดูแล้วกันนะ จริงๆมันแล้วแต่เราแหละนะครับว่า เราจะเล่นอะไรนะครับ โอเคประมาณนี้อันนี้เป็นแบบ Thief นะฮะShadow หรือ Toxic นะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย เห็นไหมมันมีหลายสายอะเอาง่ายๆเดี๋ยวสาย Fighter สาย Defender นะครับก็ อันนี้แล้วแต่ วิธีการอัพก็อัพแบบนี้ นะครับ จะอัพ10เลยก็ได้นะมันจะตุ้มทีเดียวหน้าแหกอะไรอย่างนี้ ก็ได้อันนี้แบบ เนี่ยแบบ นั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ไม่ท็อกอ่ะ นี่ท่าอะไรอ่ะ ต้องมี Provoke Level 3นะท่านี้ Passive Bonus P Defense ทำไมไม่อัพล่ะ อ่ะเอาเป็นว่า ผมลองควิกไปก่อนแล้วกันนะ confirm นะครับ ลองดู จริงๆไม่ดีนะต้องอัพตาม อันนี้เรานะครับ อัพตามที่เราจะเล่นนะครับผมว่าต้องลองอ่านดูนะว่ามันเป็นอะไรไงอ่ะเรามา ลองก่อนปึ๊บ classroom แล้วก็ more นะครับก็มีพวก quest นะโอเค เพื่อนนะครับ search ID ได้เลยมั้ง search ID กับชื่อนะครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะไปเล่นละแป๊บนึงเด็ก นี่มี student book นะครับผมยังรออัปเดตนะครับแล้วก็ top 100นะครับวันนี้ถ้าจะโหด 100% กันเลยทีเดียว Mailbox Event นะครับ Training ต่างๆนะครับผมก็เข้าไปสอน ไม่ใช่เข้าไปสอน เข้าไป ก็ไปดูได้นะครับอันนี้เป็นอะไรนะ Event Login 7 Day Daily นะครับโอเค แล้วก็Training นะsetting เกมนี้ครับผมมาดูกัน Manual auto ไหมนะครับ weapon หยิบ weapon auto ไหมนะ อันนี้เป็นการแบบเซตนะว่า High Effect เป็นการเซตว่าเฮ้ย เวลาเล่นเล่นยังไง auto target นะครับ anything ใช่ไหมเนี่ย อันนี้แบบกราฟิกแบบHD นะครับ ถ้า smooth ก็แบบกึดๆแบบเมื่อกี้นะครับผม อ่ะ ก็ login ได้ Facebook Google นะครับ โอเค ลุยเลย ก่อนจากกันไปนะฮะ ลุยโชยหนึ่งที let's go ก็เพิ่มเพื่อนได้นู่นนั่นนี่ นี่มาแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค เขาจัดกันใหญ่เลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะ เราเก็บเลเวลก่อน นี่ นี่ อ๋อ เปลี่ยนอาชีพได้เลยนี่ว่า มาดิครับ โอเค เปลี่ยนอาชีพได้เลยนะ โอเค ถือว่าดีนะครับ นึกว่าต้องเก็บอาวุธแบบ ตอนฝึกแรกๆนะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย กาชาตัวเนี้ย หาทีมเราก่อน <laughs> เจอของครับผม ทำไง ฟันเหรอ งงอ่ะ เฮ้ย มีแวบๆเมื่อกี้ เราหนีกันดีกว่า ผมเก็บของไม่ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ช่างมัน อ่ะ มา บาสเขาให้ เนี่ยผมเก็บไอเทมอะไรไม่ได้เลย ทำไงอ่ะ โอเคครับ ช่างมัน เก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บวะ นี่เรา หวดหวดหวด นี่ท่าอะไรวะ เราไม่มี target นะครับ เฮ้ยมีบอสด้วย บัส มาดิมาดิ เนี่ยมันมีโอ้โหน้ำยาเต็มเลย เก็บไม่ได้นะฮะโอเคช่างมัน ไปตามหาเพื่อนก่อน นี่ใกล้แล้วเจอแล้วเราเจอเพื่อนแล้วง่ายเพื่อน ทำไมเพื่อนเก็บกันได้เราเก็บไม่ได้เลยวะ อาจจะเป็นบั๊กอยู่นะครับตอนนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง แจมแจมดิแจมดิ แจมดิเพื่อน เนี่ยเก็บอะไรไม่ได้เลยพระเจ้าช่วย เป็นเพราะอะไร เอาเปลี่ยนได้ครั้งเดียวเหรอ หรือยังไงวะ เฮ้ยใครอะ โอ้ งงนะครับทำไมเก็บไม่ได้ก็ไม่รู้ เฮ้ยเจ้าบอสบอสปอเร่ง ฟาดดิฟาดเดี๋ยวกระตุกใหญ่เลย บาสึ หวดดิเพื่อน บาสึนี่เหมือนเขาให้ ฟาดฟาดฟาด ฟาด หวดหวด ตาย สู้ไม่ได้นั่นเนี่ยเฮ้ยช่วยกูกัน โอ้มึงมัวแต่ยิงอ่ะ เฮ้ย ไม่ช่วยกันเลยนะอ่ะเราออกมาก่อนก็ได้ ใกล้ถึงเขตแดนแล้วนะครับผมเนี่ย มี skill ประมาณนี้ อ่ะมา ช่วยกูก่อนเร็ว <laughs> เฮ้ย เออ โอ้โหไปแล้วไม่มีพลังเลยนะไม่มีของ ผมไม่มีของนะครับมันเก็บไม่ได้ไม่รู้ ยังไง ผมไปก่อนดีกว่า ใช้ Recovery เล่นเล่นเอาแล้วกัน เติมเขาหายเนี่ย เขาคิวกันยับเลยเราไม่ได้คิวอะไรเลย ไม่เป็นไรก็ไปดูภาพดูบรรยากาศแล้วกัน นะ เขาเล่นกันได้วะ เอ้ยแจ๋วโอ้โห สวยเลย skill นี้ พาขับรถ <laughs> โอเค ยังไงต่อเรา ต้องลองอีกสักแมตช์นะเพราะแมตช์นี้มันเก็บของไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เฮ้ยศัตรูมา ทุกคนทืบทืบ ทืบเร็ว เฮ้ยมานี่ มานี่ โอ้โหตายตายซับซับเพื่อนมันจับอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เจอคนนี้เขาเล่นเป็นนะ เฮ้ย MVP ว่ะ มีการคิวบอสกันเกิดขึ้นนะฮะ เจอแล้วเจอแล้วไปเร็ว let's go กด skill ได้ไหมตรงนี้ไม่ได้ว่ะ เจอแล้วไปกลับไปนี่ดีกว่า ฟาดฟาดฟันฟาดฟันฟาดฟันเพื่อน ฟาดฟาดฟันหวดหวด อ่ะโอเคครับผม หมายถึงว่าตามเขาอย่างเดียว อะไรดาวไปเคซี่คออะไรสักอย่างไม่รู้ งง อ่ะนะตามเพื่อนนะผมมันก็ตกกระตกยับ เฮ้ย หนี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 ก่อน โอ้ โอ้ ไฟลวก นี่เก็บของไม่ได้เลย มีคนล่าเรามาแล้ว โอ้กระตุกครับช่วงนี้ น่าจะพัง อ่ะไม่รู้อ่ะกระตุกปุ๊บตายเลย <laughs> โอเค อ่ะ ราวๆนี้นะฮะก็ ไม่รู้ทำไมเก็บของไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรา อีกสักแมตช์แล้วกัน นี่ โอเคครับผม เนี่ยเก็บอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็เป็นเหมือนเราหรือเปล่าไม่รู้ นะ ทำไมต้องปิดตาด้วยวะ มาอีกสักรอบครับผมได้ละ แต่คนเล่นเยอะนะครับช่วงนี้ แป๊บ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 ได้ตีเลย Let's go มาแล้วมาแมตช์หนึ่ง ทีนี้ย้ายมันจะมี backpack ใช่ไหมผมย้ายจาก backpack Novice นะครับมาเป็น Swordsman นะครับ ก็ไม่รู้ยังไงอ้าวนี่คนเดียวเลยนี่ จบกันดิครับงี้ บับเขาให้ มันต้องมีอย่างนี้ เก็บของหน่อยแล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนอาชีพอะไรให้แล้ววะ หรือว่าอาจจะต้องไปที่ ณที่แห่งหนึ่ง โดนวูฟฆ่าตายนะ โดนมอนคิวตายหานี่เขินเลย ชาบเขาให้ชาบเขาให้ นี่เรา First Aid First Aid แทง เก็บของ ได้ไหมมันต้องมีให้เก็บอย่างนี้ดิวะ แสดงว่าไม่เกี่ยวนะครับว่าเมื่อกี้อาจจะบั๊กแน่นอนนี่ เมื่อกี้เป็นโหมดแบบทีมนะแล้วก็เปลี่ยนอาชีพได้เลยแต่ว่าอันนี้เป็นโหมดแบบ เล่นคนเดียว ผมว่าน่าจะแบบ วายตายห่าเลยจบ <laughs> ประมาณว่า เก็บอาวุธแล้วเปลี่ยนอาชีพ แบบนี้ดีกว่า นะครับแล้วก็อาชีพแต่ละคนจะอัพอะไรก็อันนี้แล้วแต่สายนะครับอันนี้น่าจะม้อยนะเอาใหม่ โอ้แป๊บเดียวเองอะไรวะ เอาใหม่เว้ย อ๋อนี่มันมีให้เปลี่ยนอาชีพตอนนี้เลยนี่ว่า อ๋อโอเค ผมเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ ใช่ไหม ชึบเดี๋ยวเราดูมันจะเป็นโนวิดเหมือนเดิมไหมนะครับผม เพราะว่างงเมื่อกี้มัน อยู่ๆก็มีอาชีพให้เปลี่ยนแต่ว่ามีตี้นะครับแต่ว่าอันนี้แบบ selection P1 P2 คืออะไรเอามีตี้2คนแต่เนี้ย <laughs> เฮ้ยงงอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ มา เนี่ยมีตี้2คนจริงด้วย แล้วก็เป็นไอ้นี่เลยนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นไอ้นี่เลยอ่ะ นี่เก็บได้แล้ว เป็น อะไรนะ เป็นเปลี่ยนอาชีพเลยอ่ะนี่เราฟันเลยครับ มาดีมาดีมาดี บาส บาสสึบาสสึบาสสึฟาดฟาดฟันฟาดฟันอีหนูมาพ่อค้า หวด หวดหวด นี่ หวดซ้ำคนนอนนี่ <laughs> บ้าบอคอยพ่อ นี่ขนของหน่อยมา hammer เปลี่ยนไหมเปลี่ยนว่ะ โอเคเปลี่ยนเหมือนกัน ไม่ไรซอสแมนเหมือนเดิมครับ โอเคพอรู้ละ นี่ นี่ มา เสริมความเก่ง มานี่ ของเพิ่มแท็ก ฟาดฟันฟาดฟันฟาดฟัน ฟาดฟันครับผมเอ้ยโอ้โหมาเป็นตี้เลย โอ้โห มาเป็นตี้กันเลยครับ อ่ะโอเค ตามนี้ครับผม อ่ะ ได้ข้อ สรุปกันคร่าวๆนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไว้ รอมันแบบว่า global นะ global แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ถ้าใครอยากลองโค้ด beta test ก็จัดไปนะโหลดด้านล่างได้เลย นะครับ วันนี้ไปละ แหมกว่าจะเข้าใจนะเมื่อกี้